สวัสดีค่ะ อลิสานะคะ พบกันอีกแล้วค่ะใน Reading People and Lie Detection นะคะ โดยในคลิปสั้นๆเหล่านี้ค่ะ อลิสาหวังว่าจะสามารถให้ทิปเรื่องการอ่านคน แล้วก็การจับโกหกได้นะคะ ในคลิปนี้ อลิสาขอเริ่มด้วยคำถามค่ะ อะไรคะที่ทำให้เราสามารถบอกได้ว่าคนสองคนที่เราเห็นเนี่ยชอบกัน หรืออะไรคะที่ทำให้เราไม่ว่าเราจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคะ ไม่ว่าเราจะไปออกเดท ไม่ว่าเราจะไปพบกับใครก็แล้วแต่ที่เราไม่รู้จักหรือจะไปขายของไปเจรจาต่อรอง ว่าคนที่นั่งตรงข้ามเราเนี่ยชอบเรา ลองดูคลิปนี้ค่ะ ในคลิปนี้เราจะเห็น สองสาม อย่างนะคะ ที่สำคัญเลยมากๆเลยนะคะ คือเมื่ออาหารเสิร์ฟแล้ว เราจะเห็นลักษณะของคนทั้งสองคนเนี้ยที่อยู่ในในวิดีโอเนี้ย lean over เข้ามาหากัน ความหมายก็คือเหมือนตัวถูกดึงเข้ามาหากันนะคะ ทั้งคู่ไปพร้อมๆกันคือ same pace P A C E pace นะคะ เพราะเมื่อกี้เราเห็นว่าทั้งคู่หยิบแก้วไวน์พร้อมกันนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆสรุปคือสิ่งที่เราเห็นคือการ mirror กันและกัน หรือการทำท่าเหมือนกันค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ทำให้บอกนะคะ ว่าคนสองคนชอบกัน หรือคนที่อยู่ตรงข้ามเราถูกใจเราล่ะ อาจจะไม่ได้ชอบในทางโรแมนติก แต่ถูกใจเราแหละ เราทำอะไรบางอย่างถูกล่ะนะคะ ก็คือการ keep pace ถ้าเป็นการทำทานอาหารรับประทานอาหารนะคะ เขาเรียกว่า keep pace P A C E pace คือไปพร้อมๆกัน ไม่ใช่เราหิวมากเรารีบทานไปก่อนเลย ไม่ใช่ค่ะ เราต้อง keep pace ให้มันไปพร้อมๆกัน ทีนี้ถ้ามันพร้อมกันเป๊ะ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  ไม่ว่าจะหยิบช้อนหยิบส้อมเริ่มทาน หัวเราะเอียงศีรษะเหมือนกัน เอาแก้วมาชนกันพร้อมกัน เขาเรียก mirror กัน พอไปถึงสเต็ปของการ mirror กันเนี่ย มันประสบความสำเร็จแล้วค่ะ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่จะเห็นได้ชัดนะคะ โดยเฉพาะยิ่งเวลาที่ลิสาทำงานกับคุณแม่นะคะ แล้วก็น้องในอีกเพจหนึ่งของลิสาเนี่ย น้องกับคุณแม่เมื่อทานนม เมื่อคุณแม่ให้น้องทานนม มีการ mirror กันเนี่ย เราจะเห็นว่าตรงนั้นนะคะ เป็นการปรับตัวเข้าหากันได้อย่างดี เพราะฉะนั้นมองหา sign นี้นะคะ การ mirror กันค่ะ หรือการทำท่าเหมือน ถ้าชอบคลิปของลิสาสามารถดูทั้งหมดได้เลยนะคะ ลิงก์อยู่ใน เอ่อ ลิงก์ของ YouTube อยู่ใน Comment Box แล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ